นั่นเลยจ้าคนไข้ถึงนั่นเลยจ้า
อย่างนี้สิคะคุณหมอ
ใช่จ้า นอนลงเลยจ้า คนไข้มื้อนี้เป็นอย่างหมาจ้า
เมื่อยจ้า
เมื่อยซื้อเนาะหมอบอกว่ามารอรับเลือดแม่นบ่
แม่น
โรคประจำตัวมีอย่างแน่คนไข้
เบาหวานความดันไขมัน
เป็นเป็นมาจากปีแล้วจ้า
เป็นมาห้าปีแล้วจ้า
กินเหล้าบ่
กิน กินซุมื้อ
กินซุมื้อเนาะ
แม่น
เบาหวานความดันไขมันได้กินยาป่ะนี่
อันก็บ่ค่อยกินดอกจ้ะ
โอเค เดี๋ยวรอคุณหมอเบิ่งอีกเทียนึงเด้อพยาบาลซักประวัติเดี๋ยวฉันซื้อนอนโรงพยาบาลเด้อ
จ้า
แม่จ๋าเดี๋ยวแม่ล็อกไปรอข้างนอกก่อนเด้อพยาบาลขอเฮ็ดงานกันเด้อจ้าแม่เด้อ ความดันได้จ้า
คุณหมอ ลูกฉันเป็นหยังกระบฮู้ค่ะเป็นแขนอ่อน เป็นแขนตกน้ำลายไหลค่ะ
อ้าวเป็นอย่างละแม่เมื่อกี้ยังเห็นนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เลยแม่
จ้าแม่ง่วงมาก็เห็นโลด
เป็นอย่างน้อประเดี๋ยวยังยุ่งอยู่ คนไข้คนไข้เป็นไงเนี่ยซื้อหยัง
อะ เลย
โอ้ยเป็นยังไงแล้วเนี่ยปากมาเบี้ยวแท้ยกแขนในเบื้องดูล่ะยกแขนในเบื้องดูขานี่ยกได้บ่
อืมยกได้เท่านี้คุณหมอ
โอ้ยขายกได้บ่เนี่ย โอ้ยกได้เท่านี้ดี
แม่น
เป็นตั้งแต่จะงงเนี่ย
อันเป็นหนึ่งทุ่มยี่สิบนี่แหละคุณหมอ
โอ้ยมันเป็นเป็นสตูกันไปเนี่ยเดี๋ยวโทรหาคุณหมอก่อนเด้อรอแป๊บนึงเด้อคนไข้เด้อ คุณหมอคนไข้น่ะปากเบี้ยวน้ำลายกระไหลแขนขาก็อ่อนแห้งคุณหมอขาซ้ายยกเมื่อคืนเลยคุณหมอมาเบิ่งให้ได้เนี่ย
คนไข้ครับ คนไข้ ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่อสมศรีมีเงินจ้า
อืมไหนยิ้มยิงฟันหน่อย ยิ้มยิงฟัน
โอ้ปากมาเบี้ยวค่ะคุณหมอ
ปากเดียวโอเคอายกแขนข้างข้างขวาข้างขวายกได้ไหม อืมขาขวา อืมขาขาแขนข้างซ้าย แขนข้างซ้าย
ได้เท่านี้ดิจ้าคนไข้ได้เท่านี้ดิจ้า
แม่นยกได้เท่านี้คุณหมอ
โอ้ย ยกได้
ขาซ้าย ขาซ้ายยกได้ไหม อืม Activate Stroke fast track เราขอแบบชุดใหญ่นะครับพี่แล้วก็ส่งคนไข้ ซี ที emer ด่วนครับพี่
ได้เลยคุณหมอ แม่ไปส่งซีทีด่วนเด้อส่งเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ด่วนเด้อคุณแม่เด้อ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะคุณหมอ
พี่อาจารย์ neuro med เป็นใครนะครับพี่วันนี้
โอ้คุณคุณหมอเดี๋ยวพี่โทรหาพี่พยาบาล stroke ให้นะคะคุณหมอ
สวัสดีครับอาจารย์ครับขออนุญาต consult เคส stroke fast track ไอ พี ดี ครับอาจารย์ ครับคนไข้นะครับมาด้วยอาการอ่อนเพลียครับ diag เป็น anemia ครับอาจารย์ underlying นะครับมี ดี เอ็ม hypertension อ่า ดี แอล พี แล้วก็เป็น เอ เอฟ ครับอาจารย์ แล้วก็มีกินเหล้าทุกวันครับอาจารย์ แล้วก็ตอนนี้ครับอาอ่าอาจารย์ครับคนไข้นะครับมีอาการอ่าปากเบี้ยวแล้วก็มีแขนขาอ่อนแรงครับอาจารย์ ครับโอเคครับ Activate Stroke Fast Track ครับ ครับอาจารย์แล้วก็ตอนนี้คนไข้กำลังไป ซี ที ครับอาจารย์ ครับอาจารย์สวัสดีครับ ครับพี่ครับอาจารย์เอา Stroke Fast Track ไอ พี ดี ครับ
ครับโอเคครับหมอเดี๋ยวพี่โทรหาพยาบาล stroke ก่อนครับ
ครับโอเคครับ
สวัสดีค่ะ Stroke Unit วิชกุลพยาบาลรับสายค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โทรจากอายุรกรรมค่ะพี่มีคนไข้ stroke fast track ไอ พี ดี ค่ะพี่
มี stroke fast track ในวอร์ดนะคะ ที่ไหนนะคะ
อายุรกรรมค่ะพี่คน
วอร์ดอายุรกรรมหญิงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรบกวนแจ้งทีม อี อาร์ ด้วยนะคะ แล้วก็ให้คุณหมอน้องโทร consult อาจารย์ค่ะ แล้วก็ขอ ซี ที ด่วนเลยค่ะ
ค่ะพี่กำลังลงไปซีทีค่ะพี่
เดี๋ยว stroke nurse จะตามไปดูอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรสงสัยโทรมาได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ